เอาเลยครับโอ้โหเราไม่เล่นกันนะผมพลาดก็คือลืมกดอัดแม่งเลยเล่นกันอย่างมัน ลืมกดอัด <laughs> โอ้ย อุตส่าห์เล่นกันอย่างมันโอเคครับไปลุย ยึดจุดได้ละ เราจะมีตัวอยู่ แม่งเอ้ยเล่นโคตรมันเลยอะ แต่ลืมกดอัดนะครับ เอาใหม่ อุ้ยระเบิด ไป โคตรเดือด โคตรเดือดโคตรแน่น ผมก็ไปสงครามโลกจริงๆ <laughs> ไฟวะ กูหลบละ โอ้ย ผมมีตัวหมอบต้องยิงปาดก่อนโอ้โหวาแล้วมาอยู่ข้างบน ผมยิงข้างล่าง แต่มันอยู่ข้างบนกัน รอคนมาช่วย สวย เดือดจริงเดือดจริง บอกเลยโคตรมันเพื่อนๆ โอเคใส่ลูกกระสุนก่อน ไม่โดนเหรอ ระเบิดที่ผายละ เกือบไป โอเคเพื่อนเปิดไปละ โอ้ย โคตรเด็ดโคตรแน่น โดนแต่ไม่ตาย โอ้ เพื่อมันโคตรอ่ะเพื่อนๆ ค่อยๆหมอบ ไม่ตาย แม่งไง เราต้องยิงเกาะเข้าไปอ่ะ แบบลากมัวมากผม <laughs> มันเดือดจริงยอมรับว่าเดือดมาก สั่งเลยดีวะ สั่งระเบิดฟันลงตรงนี้สั่งแม่งเลย
Requesting a smoke barrage on these coordinates.
โอเค เข้าได้ปะ อย่างมันอะ แม่งเลย โคตรมันนะผมบอกเลย ไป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  โคตรเดือด โอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลังนี่คือแน่นมาก โอ้โอ้โอ้ หมอบก่อน จะได้อยู่โอ้โอ้โดนเคาะแม่งเลย <laughs> โคตรมันอะน่าจะอัดตั้งแต่แรกก็จบแล้ว เสียดายมาก เอาว่ะลงแดงว่ะ เอ คือผมบอกเลยว่ามันจริง ด่านเนี้ย ผมชอบมาก มันอยู่ในแดงอยู่ต้องใจเย็นๆ ศัตรูค่อนข้างเยอะ เอา RPG ลงมาก่อน อือ
The enemy has taken objective Able.
เจ็ดเคมันเอาแดงดันว่ะ ว่าไง โอ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ล่วงเลยโอ้โห โอ้ยล่วงเลย แม่งเลย โคตรเดือดเลยตรงนี้มุมโดนเปิดเยอะมากถอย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  ถอยก่อนถอยก่อนเลือดไม่พอ <laughs> โอ้ย โคตรเหนื่อย หมอบหมอบหมอบเติมตุน เข้ากระบาลเฉย ยิงโดนด้วยนะแต่ไม่ตาย
Objective Baker is under our control.
โคตรเดือดอะ เลือดเราน้อยมาก ครับยิงอะไรวะ เป็นบิดมุมดีกว่า เราเอาเฮ้ย โอ้โห พลาด หนักๆเลย ไม่น่าจะมีใครชุบเราได้ เพื่อนเกิดตรงไหนเกิดตรงนั้นอะ โอ้ยโดนข้างหลัง โอ้โหโคตรเซ็ง ต้องเอาตรงนี้เพื่อนเลย ไปไป เราน่าจะแพ้นะดูจากลักษณะ ตายกันเยอะมาก แต่แล้วผมก็เกิดโคตรไกลเลยว่ะ เกิดโคตรไกลเลย เอา A ให้ได้ เช็คก่อน เผื่อมีตัวแอบเนียน นั่งลงแดงอะ ไปไปไป เอาไงพลาด
Additional support troops have come to aid the enemy.
มันจะลงมาเอาบีนะ
Of all enemy combatants.
ดักดักดัก โอเคได้2จุดเพิ่มเติม นี่เราเห็นตัวละ โอเค ได้ kill assist ไป โอ้โหหมอบไม่ทัน โอเค เพื่อนช่วยว่ะ เดี๋ยวรอดูก่อน ตัวเพิ่มแล้วเว้ย พอเรายึดจุดได้ปุ๊บตัวมันก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ โคตรมัน4ตาย18อะคิดดูแล้วกันนะ คือแบบเดือดมากแค่ไหนอะ โอ้ยติดเพื่อน เดือดมากแค่ไหนอะคิดดูเอาแล้วกันนะเพื่อน โอ้โหโดน โอ้ยตรงนี้เขาออกไม่ได้ว่ะ มุมเปิด มุมไปหา damage เลยอะ ในห้องนี้มีตัวปะไม่มี ข้างบนนี่แหละ โอ้ยขึ้นดิ ต้องยิงมั่วๆเฮ้ยระเบิด โอเค หมอไม่เห็นเลยเว้ย โอ้ย โอ้โห ตั้งระเบิดควันกัน สั่งไปแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไง ไปเข้าไปข้างใน แม่งเอ้ย เดือดจริงเดือดจัง โอ้ยโอ้โห ข้างล่างพึบเลย ข้างล่างพึบเลย Let's go เซตกระเบิดกันใหญ่ เซตระเบิดกันใหญ่ ตรงไหนบ้างวะ มองไม่ค่อยเจอตัว แม่ง โอ้โหเข้ายากไว้มุมนี้ ไม่เจอตัว อุ้ย อะไรวะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว รอมันเปิดมา มาแล้วพึบเลย เอาแดงมาลงว่ะ เอาใครดีวะ รอดักรอดัก มันเยอะ
Need a smoke barrage sent here immediately.
ยังไง ควันลง ควันลงไว้ก่อน แม่งเยอะจริง เอาเลยเพื่อนโอ้ย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเค ข้างๆแม่งอยู่ข้างเราเนี่ย บนก็มี โอ้ย อะไรวะระเบิด โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> มันตลกอะตลกรถถังอะ บุกแม่งแล้วกัน โนสนโนแคร์ละ บุกแบบ no สน no care โอ้โห ข้างเข้าอีก <laughs> ว่าตลกอะ เอาว่ะ เอา A ได้ โอเคเอา A เอา A
The enemy has more support arriving.
เอาเรื่อง โดดลงไปยิงแม่งเลย
Eliminate all threats in the sector.
ข้างล่างเหมือนจะไม่มีตัว แต่ขยันเอาแดงลงกันเหลือเกินนะ ย่อ โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่น่าหันข้างเลย เย็ดเข้ มีแทง ทำได้ยังไงวะโคตรโหด ลื่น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  หายลื่น โอ้ยปีนปีนปีน ลงไปดิเพื่อน โดนด้วย ยิงไปให้หมด มีอะไรใส่ให้หมด มีอะไรใส่ไปให้หมด เอาแล้วตัวเพิ่มนะ พยายามยิงอัดฟันไป เดือดจริง บุกแม่งเลย ไปพวกเรา อยู่ไหนบ้างวะ หาตัวไม่ค่อยเจอ เหลือหนึ่งนัด ไม่เติม
We now have control of Objective Baker.
โอ้ย ไปไปไป ข้างในบ้าน โอ้ยโอ้โห เหมือนแม่งรู้เหมือนมันรู้ ดักไปก็เท่านั้นละเพื่อน เอ้ยเอาเกิด ยัดแค่ เปิดบ้านโดนด้วยนะ เปิดบ้าน โอเค นี่ยิงเปิดบ้าน เปิดรูเขาเรียกสายเปิดรู เบิดปะนี่อ่ะ <laughs> โดดตามมาเฉยโดนไปเลย ติดอะไรวะ
Nearly there. The sector is almost under our control.
ไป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  ไปครับไปครับ ในนี้ เข้ามายึดในนี้ โอเค นอนหมอบ อุ้ยมันตายอยู่แล้วโอเคสวย ยัดแค่ เพื่อนเอาแดงลงวะ ไม่ใช่
Hear me!
ยัดแค่เพื่อนเอาเรื่องว่ะ ถ้าได้สองจุดนี้จบไปแล้วเนี่ย เอาว่ะ มันจะได้สองจุดนะ ได้ปะ ขโมยกระสุนเพื่อน <laughs> ต้องยื้อไปก่อนอะ ยิงกันโคตรมันอะทั้งยิงทั้งแรก โอเค หมดจังวะ มันควรจะปล่อยจุดได้แล้วนะ ไม่โดนใคร จุดซีจุดท้ายเนี่ย ดันไปเลย โอเค มันบังคับมันเกิดจุดเดียวละ ยิงแม่งเลยอะไรวะเนี่ย โอ้ย สั่งอะไรลงดีวะ สั่งควันลงตรงนี้แล้วกัน
We're gonna need a smoke barrage on these coordinates.
พรางตัว ก่อน ขออนุญาตพรางตัวก่อนแล้วกันนะ โอ้ยยังเดือด เย้ชนะแล้วโอ้โห ยิง22ตาย22อ่ะ อย่างเดือด แม่งโคตรมัน ยิงเท่ากันกับตายเลยนะ